สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่กดเข้ามารับฟังกันนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำบ่อยๆ หัวข้อในวันนี้นะคะ จะพูดกันถึงเรื่อง เรากำลัง shopping เพื่อบำบัดจิตใจเราอยู่หรือเปล่า แค่พูดถึงการ shopping นะคะ หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่ามีความสุขแล้วที่จะได้ซื้อของเล็กๆน้อยๆให้ตัวเอง เป็นรางวัลให้ตัวเอง การ shopping ช่วยเราดีขึ้นหรือไม่ จริงค่ะ สกอตบีนักจิตวิทยาคลินิกนะคะ กล่าวว่ามีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการ shopping มีประโยชน์ทางจิตใจและการบำบัด ถ้าหากเราทำในปริมาณที่เหมาะสมไม่เกินกำลังเงินเรานะคะ ไม่ว่าจะหยิบสินค้าใส่ในตะกร้าออนไลน์ หรือเราจะไปเดินเลือกซื้อเลือกชมหน้าร้าน ไปร้านหนังสือที่เราชอบ ไปร้านเทียนหอม ไปร้าน gift shop เล็กๆน้อยๆ น่ารัก คุณก็จะได้รับพลังงานทางจิตใจและอารมณ์พลังบวกเพิ่มขึ้นโดยเขาเสริมว่าทั้งการ shopping หน้าร้านนะคะ ไปเดินเลือกชม หรือว่าจะ shopping ออนไลน์ ทั้งหมดก็ล้วนสร้างความสุขให้ทางสมองได้ แต่คุณก็ต้องแน่ใจว่ามันจะไม่เกินการควบคุมของเรา ไม่เกินกำลังเงินในกระเป๋าของเรานะคะ สาเหตุที่การ shopping ใช้เยียวยาจิตใจ อันดับแรกนะคะ การ shopping ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถควบคุมได้ มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจซื้อของสามารถเสริมสร้างความรู้สึกควบคุมตนเองได้ นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาความรู้สึกความเศร้าได้อีกด้วย จากวารสาร Journal of Consumer Psychology นะคะ ในปี 2557 พบว่าการบำบัดด้วยการ shopping ทำให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้นในทันทีเลยนะคะ และยังช่วยให้เราต่อสู้กับความเศร้าในจิตใจได้อีกด้วย ตามการศึกษาพบว่าทั่วไปแล้วความเศร้าส่วนใหญ่เกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะ เกิดจากสถานการณ์ต่างๆ สภาพแวดล้อมรอบตัวเรา ที่ส่งผลให้เรารู้สึกเศร้ามากกว่าปัจจัยภายในจิตใจหรือความคิดของเราเอง ดังนั้นเราจึงใช้ทางเลือกในการบำบัดจิตใจ โดยการจับจ่ายซื้อของทำให้เราสามารถรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ รู้สึกเป็นอิสระควบคุมตนเองได้ งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ในปีเดียวกัน 2557 โดยมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะ
วิจัยว่า
การที่เราตัดสินใจซื้อของทำให้เรารู้สึกดีขึ้นและบรรเทาความเศร้าได้ถึง 40 เท่า และคนที่ซื้อของแล้วแต่ยังรู้สึกเศร้าอยู่นะคะ ก็รู้สึกเศร้าน้อยกว่าคนที่เดินดูของอย่างเดียว 3 เท่า การศึกษาวิจัยนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อคุณรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามต้องการ ไม่ได้ดั่งใจ การเลือกซื้อของ การได้สิ่งที่ต้องการ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จเชิงบวกที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น สาเหตุต่อมานะคะ คือการจินตนาการช่วยให้เราคลายความกังวลได้ เพราะว่าการ shopping นะคะ เป็นการช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัส เมื่อเราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปเดินห้างนะคะ การที่เราได้กลิ่นสิ่งของใหม่ๆ หรือว่าจะไปเดินร้านหนังสือ ได้กลิ่นของหนังสือ ไปเดินร้านเทียนหอมก็ได้กลิ่นของเทียนหอมนะคะ เป็นประสาทสัมผัสทางการได้กลิ่น หรือแสงสว่างจากการจัดแสงไฟในห้าง หรือการจัดเชลฟ์นะคะ ที่มีสีสันต่างๆของสิ่งของ สิ่งเหล่านี้ล้วนผสมผสานกันเพื่อสร้างประสบการณ์ทางจินตนาการให้เรานะคะ ซึ่งประสาทสัมผัสที่สามารถดึงเราออกจากความเป็นจริงได้ เหมือนเราหลุดไปอยู่ในอีกโลกนึงเวลาที่เรา shopping ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพียงชั่วคราวนะคะ แต่ก็สามารถเยียวยาจิตใจเราได้ ในขณะเดียวกันการ shopping ทางออนไลน์ก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเหมือนเราได้เลือกซื้อหลากหลายสินค้าในหมวดเดียวกัน รู้สึกว่าสินค้ามีหลากหลายตัวเลือกให้เราเลือกช็อปนะคะ เป็นการกระตุ้นจินตนาการของเราว่าเราจะรู้สึกยังไงถ้าเราได้เลือกซื้อสินค้าเหล่านั้นนะคะ จึงทำให้เรามีความสุข การ shopping และการกระตุ้นประสาทสัมผัสทำให้เราจินตนาการถึงผลลัพธ์ในเชิงบวก สาเหตุต่อมานะคะ สารโดพามีนจะถูกหลั่งออกมาก่อนที่เราจะซื้อของจริงๆด้วยซ้ำสารโดพามีนคืออะไร สารโดพามีนก็คือฮอร์โมนอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข จะหลั่งออกมาเมื่อเรารู้สึกตื่นเต้น รอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินดูของ หรือว่า shopping ออนไลน์ การเลื่อนดู การเลือกช็อปนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ซื้อก็ตาม ก็สามารถสร้างผลดีต่ออารมณ์ของคุณได้ การคาดเดาอย่างง่ายๆว่าเราจะซื้ออันไหนดีเปรียบเทียบราคา อันนี้ดีกว่า เปรียบเทียบส่วนผสม เปรียบเทียบสรรพคุณต่างๆนะคะ จะส่งผลให้สารโดพามีนเนี่ย ซึ่งเป็นฮอร์โมนนะคะ สารสื่อประสาทในสมองหลั่งออกมา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกดี สารโดพามีนจะเพิ่มความต้องการที่จะแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุด บางครั้งก่อนที่เราจะซื้ออะไรนะคะ อย่างจะซื้อชุดก็ลองแล้วลองอีก หรือว่าจะซื้อของกินก็เปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบอีก เพื่อเฟ้นหาของที่ดีและคุ้มค่าที่สุด คุ้มราคาที่สุด ซึ่งขั้นตอนนั้นนะคะทำให้สารโดพามีนหลั่งออกมา จึงทำให้เรารู้สึกดี แค่เดินดูก็รู้สึกมีความสุขแล้ว เพราะสารโดพามีนหลั่งออกมา เช่นเดียวกันค่ะกับการ shopping ออนไลน์ การที่เราเลือกกดซื้อของจนเต็มตะกร้า ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะไม่ซื้อนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาที่เรากดเลือกของใส่ในตะกร้านั้นแหละค่ะทำให้เรารู้สึกสารโดพามีนหลั่งแล้วก็มีความสุข ดังนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อของเสมอไป ก็ทำให้เรารู้สึกพอใจได้แล้ว
จากการจินตนาการและความตื่นเต้น แล้วก็ไม่เปลืองเงินด้วยนะคะ
ความลับอีกอย่างหนึ่งที่การ shopping ออนไลน์กระตุ้นโดพามีนออกมาก็คือการที่เรารอให้พัสดุมาส่ง ช่วงเวลาแห่งการรอคอยนั้นแหละค่ะที่จะเปิดกล่องหรือว่าไม่รู้ว่าเราจะได้รับของตรงปกหรือเปล่าของมันจะออกมาเป็นยังไง ความไม่แน่นอนนั้นทำให้คุณคาดหวังและจินตนาการและรู้สึกตื่นเต้นนะคะ สารโดพามีนก็เลยหลั่งออกมา การบำบัดจิตใจอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ก็คือการออมเงินเพื่อรอซื้อของที่อยากได้ การที่เราอดใจไว้ซื้อของบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากได้นะคะ แทนที่จะตัดสินใจซื้อทันที ตัดบัตรเครดิตทันทีนะคะ การรอคอยนะคะ เป็นการใช้ทฤษฎีแห่งการคาดหวัง โดยการออมเงินไว้ซื้อของที่เราอยากได้นะคะทำให้เรารู้สึกตั้งหน้าตั้งตารอคอย ซึ่งจะสร้างความตื่นเต้น และกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารโดพามีนออกมา เช่นเดียวกันกับในข้อที่แล้วนะคะ อย่างเช่นการออมเงินที่จะกินบุฟเฟ่ต์มื้อใหญ่ปลายเดือน ก็ทำให้เรารู้สึกตั้งหน้าตั้งตารอคอย เป็นการบำบัดชนิดหนึ่ง เมื่อไหร่ที่การ shopping จะกลายเป็นการเสพติด การ shopping จะเปลี่ยนจากการบำบัดเป็นการเสพติดได้เมื่อเราใช้การ shopping จัดการความวิตกกังวล ความเครียด ความโศกเศร้า และเมื่อมันเกินเยียวยาหรือเกินควบคุม การเสพติดการ shopping นะคะ อาจจะมีภาวะต่างๆ เช่นภาวะคลั่งไคล้การซื้อของ
Oniomania.
โรคเสพติดการ shopping
Compulsive buying disorder CBD.
หรือโรคซื้อของซ้ำซาก
Buy shopping disorder DSB.
หรือพฤติกรรมการซื้อของผิดปกติ ผู้ที่ชอบจับจ่ายซื้อของซ้ำซากนะคะ มักจะมีพฤติกรรมซื้อของบ่อยๆ มีแรงกระตุ้นอยากซื้อของเป็นประจำ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็อาจจะซื้อของเดิมซ้ำๆที่เราเคยซื้อมาแล้วนะคะ พฤติกรรมนี้นะคะ ดร.บีกล่าวว่าเชื่อมโยงกับความรู้สึกไร้ค่าและการขาดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต โดยพฤติกรรมนี้นะคะก็คล้ายกับความผิดปกติในการควบคุมอย่างอื่นอย่างเช่น พฤติกรรมการเสพติดเซ็กส์ พฤติกรรมการติดการพนัน สัญญาณของผู้ที่เสพติดการ shopping นะคะ ให้เราสังเกตหากเรารู้สึกว่าเราใช้จ่ายเกินตัว หรือว่าซื้อของเดิมๆซ้ำซากอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณมีพฤติกรรมเสพติดการ shopping มากกว่าแค่ใช้เพื่อบำบัดทางจิตใจชั่วคราว พฤติกรรมต่างๆ เช่น หมกมุ่นอยู่กับการซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือว่าใช้เวลานานเพื่อค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งของที่อยากได้ ทั้งจำเป็นหรือไม่จำเป็น อ่านสรรพคุณเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบอีกแล้วก็สิ่งต่อมาแน่นอนค่ะ ประสบกับปัญหาทางการเงิน จนไม่สามารถควบคุมได้ อาจจะส่งผลต่อปัญหาที่ทำงาน ปัญหาที่บ้านนะคะ เนื่องจากใช้จ่ายเกินตัว หากคุณคิดว่าคุณกำลังมีปัญหาก็ลองปรึกษานักจิตวิทยาดูนะคะ แม้ว่าพฤติกรรมที่สร้างความตื่นเต้นจะนำความสุขมาให้ แต่ความพอประมาณคือหัวใจสำคัญ เป็นเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างความสุขและการเสพติดนะคะถ้าคุณประสบปัญหาทางการเงิน คุณอาจจะลองเปลี่ยนพฤติกรรมการรอคอยบางสิ่งบางอย่างจากการ shopping เป็นอย่างอื่นแทน อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าการ shopping ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่น่ากลัวแต่อย่างใด ถ้าเรามีกำลังซื้อและไม่เกิดปัญหาสภาวะทางการเงิน เป็นการบำบัดจิตใจรูปแบบหนึ่ง อะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำเถอะค่ะ ถ้าไม่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเราหรือคนอื่นก็ตาม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังค่ะ